ต้นอาชว์ อดีตแฟนแต้วโพสต์แคปชั่นเด็ดโดนใจชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ ถึงแม้จะเลิกรากับนางเอกสาวแต้วณฐพรไปแล้วสักพักใหญ่ แต่หลายคนก็ยังคงจับตามองอดีตแฟนหนุ่มอย่างต้นอาชว์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกว่ายังโสดอยู่และไม่รีบจะมีแฟนใหม่ด้วย และนานๆที่ต้นอาชว์จะออกมาโพสต์รูปในอินสตาแกรมและภาพล่าสุดที่เจ้าตัวโพสต์และทำเอาหลายคนพูดถึงเพราะแคปชั่นเด็ดที่เขียนไว้ว่า Cut my hair because you don't care my heart Taken by พต @tuzziezz ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนที่เห็นแคปชั่นแล้วบอกว่าโดนใจ เช่นคอมเมนต์ต่างๆเหล่านี้เช่นแคปชั่นนี้ เต็มหน้าเฟซอีกแน่ๆ พี่ต้นแคปชั่นเฉียบได้อีกจ้ะ แคปชั่น the best โอ้โหเฉียบฮะ 55555 ผมสั้นหรือผมยาวเราก็แคร์นะ และคนในวงการก็แสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกัน อย่างหนูเล็กก่อนบ่ายที่คอมเมนต์ว่า แคปชั่นนี้ไม่น่ารอด